โอเค วันนี้จะมาสาธิตเรื่องการต่อสายคัทเอาท์ดันไฟสำหรับพวกตระกูลรถเอ่อ D-max นะฮะ ขอมาก่อนอื่นเราก็เตรียมนี่ก่อน ตัวเช็คฟิวส์ นะ ตัวเช็คฟิวส์ ปุ๊บอ่ะเราก็จะคีบเข้าไดละเรียบร้อย ทำการ test ก่อนว่าไอเนี่ยมันใช้ได้ไหมโอเคใช้ได้ ใช้ได้เสร็จปุ๊บเราก็ชักปลั๊กไฟออกมานะ โดยที่ยังไม่ติดเครื่องนะ นะ อันนี้ไม่มีอ่าอันนี้ไม่มีไฟนะ อันนี้ไม่มีอ่าอันนี้มีไฟตรงตลอดเวลา ไม่รู้ว่าเอาอันนั้นอันที่มันมีไฟตรงตลอดเวลาอันเดียวนะแล้วก็จำไว้อันนี้คือเส้นกลาง ไอ้นี่คือได อ่าไดมาที่ทำขาเป็น D-max แล้วอ่าอันนี้เป็นไฟตรงตลอดเวลาแต่ไกลมาตัดขาดเลย อันนี้รู้ละเส้นไหน ตัดสมมติว่าตัดขาดครับ ตัดขาดไปตัวดันไฟมา อ่ามันมีสีสี สีดำต่อลงดินหรือลงกาว สีเทาเอามาทางซีกไดที่เราตัดออก มัดเข้าไป บัดกรีให้เรียบร้อยนะ แล้วอีกเส้นนึงก็สีน้ำตาลที่เราตัดออกจากสายเส้นเนี้ย มันจะมีไฟตรงตลอดเวลาเอาเข้าสีน้ำตาล เอาเข้าสีน้ำตาลเพื่อไปผ่านกล่องไฟออกมา เหลืออีกเส้นหนึ่งคือสีน้ำเงิน สีน้ำเงินหาหาไฟกุญแจเข้า อ่า ตอนนี้ผมจะเอาอันนี้สมมุติว่าเอาอันนี้กุญแจเข้านะ ผมจะ test ลองก่อน อืม test เข้าไปนะ นี่ไฟกุญแจเข้า อ่าอ่า อันนี้ลงกาว อืมไอ้นี่คือหลอดไฟแดงที่จอหน้าปัดรถยนต์เราที่เป็นรูปแบตเตอรี่ อ่า ทีนี้เราจะเดินเครื่องละ อันนี้คือเราจะให้แผนผังไปให้ทุกอัน สมมติว่าเราต่อปลั๊กตระกูลอ่าบิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็มอีซงอีสุจะเป็นอันนี้ อ่าส่วนพวกวีโก้ฟอร์จูเนอร์ต่อโตตระกูลโตต้าจะเป็นรุ่นนี้ อ่า แล้วก็นี่เป็น J J กล้วยหอม J ปลั๊กกลม อ่าไดมิซูบิชิไททัน อ่า มีแบบไปให้อันนี้สันมาร์ทอาเมลองเมล่าเนี่ยมีแบบไปให้ นะ นี่ อ่า ตัวเดียวกับวีโก้ฟอร์จูเนอร์ อันนี้ นี่คือตัวอย่างหน้าตา อ่ะ ทีนี้เราจะสับสวิตช์แล้วนะ ปึ๊บ ไป ปึ๊บ นี่คือ standard บิดไปล็อกที่หนึ่งโดดแล้ว เข็มโดดเลย เห็นไหม วนกับแอม ล็อกที่สอง ล็อกสาม ถามว่าทำไมล็อกสองล็อกสามไม่แตกต่าง เราไม่ได้มีโหลดอะไรเลยตอนนี้ มันไม่ได้อยู่ในรถยนต์ ถ้าอยู่ในรถยนต์มันจะวิ่ง มันจะออกมากกว่านี้ ไอ้นี่ผมปั่นแค่ลองแค่ตรงนี้ มันมีแรงโหลด นะ เห็นความแตกต่าง ใช้งานกับไม่ใช้งานคนละอย่างนะ โอเค ลืมนะครับ หาไฟมาเป็นไฟตรงตลอดเวลาตะไคร้มาตัดแชปขาดจากกันเลยตัดขาดออกแล้ว สายเส้นสีเทาให้ต่อกลับมาทางซีกได สายเส้นสีน้ำตาลที่เราตัดออก ไอ้ที่เราตัดออกไปเนี่ยให้มาต่อกับเส้นสีน้ำตาล สีน้ำเงินหาไฟกุญแจเข้าไปมัดรวมกันโอเคจบแล้วครับ